สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้มาพามาชมเครื่องหยอดข้าวนะครับที่โกดังนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสี่แถว สี่แถวจานรถไถนาเดินตามนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตร ระหว่างห่างของขาสามสิบเซนนะครับ จานนี่เป็นจานสิบนิ้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขากระทู้หกแถวรถไถนาเดินตามนะครับ หน้ากว้างเมตรสามสิบ ระหว่างห่างของขายี่สิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นจาน จานเหมือนกันนะครับจานคู่ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบเหมือนกันนะครับ ระยะห่างของขายี่สิบห้าเซนนะครับ จานแปดนิ้วนะครับ ครับ แล้วก็สี่แถวนะครับ ตัวนี้เป็นรถไถ รถไถใหญ่นะครับรถแทรกเตอร์ ใส่ได้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดแรงจนถึงหกสิบแรงนะครับ เป็นขากระทู้นะครับ ขากระทู้หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับ ระยะห่างของขายี่สิบห้าเซนนะครับ ข้าวลงไปหลุมห่างประมาณยี่สิบเซนนะครับ ข้าวจะลง ครั้งละห้าเมตรนะครับ รุ่นนี้ก็เป็น รถไถใหญ่เหมือนกันนะครับแต่เป็นรุ่นจานคู่ครับ ของเพิ่งมาลงใหม่นะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบ ระยะห่างของขายี่สิบห้าเซน จานเป็นจานขนาดสิบนิ้วนะครับ นี่ครับ จานคู่ครับ ครับผม รุ่นนี้ก็เป็นสี่แถวตราง้าวนะครับ ร้อยกว่าตัวนะครับ ของเต็มโกดังนะครับ สี่แถวตราง้าว ใส่รถไถนาเดินตาม หน้ากว้างหนึ่งเมตรครับระยะห่างของขาสามสิบเซนนะครับ เต็มครับ รุ่นนี้ก็เป็นหกขา ขากระทู้นะครับ ใส่รถไถนาเดินตาม ของเยอะแล้วครับ นี่ก็เป็นรถไถใหญ่นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ